พระบึงสัมพันธ์กู่เก่า หาดทรายขาวแสนสวยงาม เลื่องลือนามละมุดหวาน วอนกล่าวขานบึงบวงคล้อง มวลพี่น้องร่วมสามัคคี สวัสดีครับ ผมนายจรัญ ทรงบุญธรรม บ้านหาดสะแล หมู่ที่ 6 ตำบลบ้านหม้อ อำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ ความภาคภูมิใจของผม ที่ทำโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเอง ทำให้ผมได้ใช้ประโยชน์ของพื้นที่ในหมู่บ้านทำให้เกิดความมั่นคงทางอาหาร สร้างให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง เป็นการลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับชุมชน ส่วนโครงการทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน ทำให้คนในชุมชน มีจิตสำนึก ในการอนุรักษ์และฟื้นฟู บำรุงรักษาพันธุ์พืช เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับหมู่บ้าน อีกทางหนึ่งด้วย